ยกถ้วยซด อ้ายเดือด
สวัสดีจ้ามื้อนี้ครัวกาฬสินธุ์พี่น้องเฮ็ดต้มวุ้นเส้นซี่โครงไก่จ้า ซี่โครงไก่ฝรั่งบ่กินนะจ้ะ แต่คนไทยมักเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็มีขาไก่ ใหญ่ๆขาหนึ่งค่ะพี่น้อง ต้มกินแก้หนาวค่ะ ต้มแล้วล่ะจ้ะพี่น้องจ้า ไปแซ่บไปนัวกับครัวกาฬสินธุ์โลดจ้ะ
สวัสดีพี่น้องจ๋าสวัสดีสุขุสุขคนจ้า พบกับครัวกาฬสินธุ์แซ่บพี่น้อง มาพบมาพ้อกันเช่นเคยจ้ามื้อนี้ก็ พามากิน ต้มวุ้นเส้นจ้ะใส่กระดูกหมูโอ้ย ต้มวุ้นเส้นใส่กระดูกไก่ กับขาไก่ค่ะพี่น้อง ข้อยปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะข้อยมีวิธีปรุงให้เบิ่งอยู่นะคะเนาะแต่ว่าวิธีต้มบ่มีเนาะค่ะเนาะ <laughs> ต้มง่ายๆค่ะเพราะว่าเป็นซี่โครงไก่ ที่ฝรั่งบ่กินแม่จ้ะ คนไทยก็เอามากินแม่จ้ะ ก็สิซั่วเข้ากันพี่น้อง ปรุงเรียบร้อยแล้ว ใส่บักพริกเผาพร้อมค่ะ ข้อยมักกินพริกเผา <laughs> มันได้จัดสีสัน ข้าตาถ่ายรูปพี่น้องเอ้ยอืดวะล่ะ ข้างล่างก็มีผัก อันมีแคบหมูพี่น้องจ้ะ แคบหมูแล้วมีกะปิค่ะ กะปิไว้ได้กินแจ่มอัน กินแจ่มอ่ะ พริกสดจ้ะจังแซ่บพี่น้องจ้ะเมื่อกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนำด้วยจ้าจังบ่พลาดคลิปใหม่ๆของครัวกาฬสินธุ์จ้ะ มาค่ะกินแก้หนาวฝนตกตลอดเลยจ้ะพี่น้องตกบ่หยุดบ่เซาค่ะตกเบิดคืน4อาทิตย์4อาทิตย์แล้วพี่น้องเอ้ย มาค่ะมาแทะกระดูกนำข่อยพี่น้อง ต้มใหม่ๆ แซ่บเด้อพี่น้อง สนามกกุ ครับ เห็นบ่พี่น้อง ผักอัญญาสวนผักสลัดเนาะพี่น้องเนาะ มีหยังหลายค่ะกับผักสะระแหน่อุ้ยผักซีหอม ก็คือล้ำผิดแต่พี่น้อง มาแล้วจ้ะมาเด้อ แบบ ต้มคือบ้านเฮาน่ะพี่น้องใส่ซีอิ๊วดำจังแซ่บ บักพริกแบบ พริกกับกะปิมันแซ่บพี่น้อง กับก๋วยเตี๋ยว แคบหมู ก็แซ่บบ่จ้ามาเด้อจ้าเด้อ กินซี่โครงไก่กับข่อยพี่น้อง มันแซ่บน้องกระดูกเนี่ยพี่น้อง คนบ่ค่อยมากินเนื้อไก่นะ ถ้ากินจั่งซี้กินอยู่ค่ะ ไก่ติดหนา แท้แล้วจ้ะ ได้อรรถรส ได้ฟีลลิ่ง แซ่บหลาย ก็แทะใหม่ สุดยอด ปรุงรสพอดีแซ่บเลยล่ะ เอาผักสลัดใส่ เรียบร้อย จนสองห่อ สุดยอด ขนาด โอ้ยแซ่บจ้ะ นี่ โอ้ยสุดยอดจ้า แซ่บ น้ำแกงรองคอพี่น้องเอ้ยแซ่บ หนาวเลยพี่น้อง ร้อนค่ะ ฝรั่งบ่กินหนังพี่น้อง คนไทยมัก ปรุงรสได้พอดีเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอด เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง เปื่อยเปื่อย แซ่บบ่พี่น้อง ก็เส้นเบิดค่ะ เอาแทะกระดูกแล้วค่ะเนาะ มีแห้งท้อง ดีจ้ะแซ่บ บอกได้อีหลีจ้ะแซ่บ ยาวนะพี่น้อง แทะกระดูกเบิด แต่ว่าก็กินบ่เบิดนะคะ มักพี่น้องเอ้ยมัน กระดูกเนี่ย กินอุบาทก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ต้องใส่มือกินนะพี่น้อง มันน่าที่กระดูกมันแซ่บ มันเบิดจ้ะ แถมความแซ่บ ยกถ้วยซด อ้ายเดือด อ้าย บ่ไหวพี่น้องอิ่มแล้วเอาละพี่น้องจ้าแซ่บแซ่บจ้าแซ่บจนยกถ้วยซดแล้วพี่น้องกระดูกอะ แทะจนหมดจ้า สลัดก็กินแต่ทางหลังจ้าอันนี้เอาไว้จะโซ่ <laughs> กะปิกับบักพริก ก็แซ่บพี่น้องเหลืออยู่หน่อยหนึ่งค่ะ พริกก็ได้เนาะจ้ะเนาะ แก้หนาวค่ะพี่น้องหนาวอีหลีจ้าฝนตก4 อาทิตย์แล้ว เอาละพี่น้องมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจครัวกาฬสินธุ์เด้อจ้า ฝากกดกระดิ่งนำจ้าจังบ่พลาดคลิปใหม่ๆของครัวกาฬสินธุ์เนาะจ้าเนาะ จะได้เบิ่งความแซ่บความนัวของครัวกาฬสินธุ์จ้า อยู่ดีมีแฮง สุผู้สุคนเด้อจ้า อยู่รอดปลอดภัยจากโควิดจ้าครัวกาฬสินธุ์ไปแล้วพ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้า